คิดดีไม่ได้เลย
เลือกหยิบอันนี้มาด้วย นี่คืออันนี้ช่างภาพชัดหัวเราะแบบกล้องสั่นหมดแล้ว เฮ้ยทำไมฉันเก่งอะ
สวยนั่นแหละเออน้องห่มผ้าแล้ว
มันดูเลอะเทอะจังเตอร์ Merry Christmas ค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้อยู่ในช่องแก้มตุ่ยนะคะ แล้วก็วันนี้นะคะเราอยู่ในวันคริสต์มาสกันนะคะ วันนี้ของเราก็เลยอยากจะมาลองทำนะคะ เป็นเมนูที่เกี่ยวกับคริสต์มาสซะหน่อยก็จะมีแบบว่าเป็น candy ต่างๆนะคะ วันนี้เราจะทำเป็นกล้วยสตรอเบอรี่แคนดี้นะคะ แล้วก็จะมีแอปเปิลแคนดี้ด้วยนะคะ วันนี้เราจะใช้เป็นเตาแก๊สนะคะกับหม้อนะคะ ในการมาทำเป็นน้ำเชื่อมละลายน้ำตาลต่างๆนะคะ ก็วันนี้มดใช้ตัวนี้นะคะ เป็นเตาแก๊สจาก denpa นะคะ เตาแก๊สอะไรสีทองสวยขนาดนี้ทุกคนนี่คือเตาแก๊สของ denpa รุ่นใหม่นะคะ ก็คือเป็นหัวสามหัวด้วยกันนะคะ ก็มีหัวเทอร์โบนะคะ หัวอินฟราเรดแล้วก็หัวเล็กนะคะ ซึ่งตัวนี้เป็นตัวใหม่ที่เขาแบบเพิ่งออกมาใช่ไหมเราก็เลยลองเอามาใช้ดูแล้วก็นี่เลย ใช้เป็นหม้อนะคะ ตัวนี้เอามาละลายน้ำตาลวันนี้นะหม้อสวยมาอันนี้นะคะ เดี๋ยวว่าจะแปะลิงก์ไว้ให้นะคะสำหรับสินค้าที่ใครอยากได้นะคะ แต่วันนี้ขอลองทำดูก่อนว่าแคนดี้ของเราทั้งหมดเนี่ยจะอร่อยหรือเปล่านะคะ เริ่มแรกนะคะ ใส่น้ำตาลลงไปในหม้อก่อน เติมน้ำค่ะ สำหรับสตรอเบอรี่นะคะ หลังจากเราเอาใบเขาออกตรงนี้นะ เราก็ตัดเป็นสองส่วนนะคะ ส่วนหัวอย่างนี้เลย เพราะว่าเดี๋ยวเราจะเอากล้วยนะคะ มาเสียบระหว่างสตรอเบอรี่นะคะ ก็ ตัดอย่างนี้เลยค่ะ หั่นเขาเป็นท่อนๆค่ะ เดี๋ยวเราจะเลือกใช้แค่ท่อนที่มันเป็นตรงๆแบบนี้นะคะ เรามาเริ่มขั้นตอนการเสียบไม้กันนะคะ เราเริ่มจากการเสียบสตรอเบอรี่ค่ะ นี่ เอาก้นสตรอเบอรี่นะคะ เสียบเข้าไปก่อนนะคะ แบบนี้ แล้วก็ตามด้วยกล้วยค่ะ ปึ๊บ อ่ะ แล้วก็ตามด้วยหัวสตรอเบอรี่นะคะ ทุกคนแบบนี้นะ แล้วก็ดันขึ้นไป
คิดดีไม่ได้เลย
ดูสิ
สูตรมันแปลกๆ เลือกหยิบอันนี้มาด้วย
นี่คืออันนี้ช่างภาพฉันหัวเราะแบบกล้องสั่นหมดแล้วคืออันนี้คือแคนดี้กล้วยกับสตรอเบอรี่นะควรอย่าคิดเยอะนะคะอย่างนี้นะ อ่ะทุกคนเดี๋ยวเรามาแต่งตาก่อนนะคะนี่เราเอาแบบงานะแปะนะคะเฮ้ยมันต้องใช้งานฝีมือนะคะทุกคนนี่เห็นปะ ส่วนอีกอันนึงนะคะเราจะลองเอามาเคลือบช็อกโกแลตดูนะคะก็ทำเป็นหลายๆเมนูนะคะ เฮ้ยทำไมฉันเก่งอะ
สวยนั่นแหละเออน้องห่มผ้าแล้ว อย่าเลยดิอย่าเลยดิ
นั่นน่ะดิ มาอันนี้อันนี้
พอ
test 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 test
เออพอแล้ว
แค่นี้เนาะ
ขุด
ให้มันดูเลอะเทอะจังพี่เตอร์ แอปเปิลนะคะเราเอาตรงก้านออกก่อนนะคะแล้วก็เอาไม้มาเสียบค่ะ นี่ใช้เป็น ตะเกียบก็ได้นะคะก็ค่อยๆเสียบลงไปตรงกลาง แล้วเรามาเติมสีกันนะคะเราจะใช้เป็นสีแดงนะคะก็ค่อยๆเติม ทีละนิด อ่ะแล้วก็เติมนะคะเป็นกลิ่นวานิลานะคะอันนี้มดตวงมาแล้วนะคะก็ใส่ลงไปหมดเลย ทุกคนคะหลังจากที่เราแบบเคี่ยวน้ำตาลอะไรเสร็จหมดแล้วใช่ไหมคะแล้วก็นี่เราเตรียมผลไม้ที่เราจะเอามาจุ่มวันนี้แล้วนะสำหรับนะคะ white chocolate นะคะกับ dark chocolate นี้นะเดี๋ยวโมจะเอาไปเข้าไมโครเวฟนะคะเพื่อที่จะทำให้เขาละลายแล้วก็เดี๋ยวเราจะเอามาเคลือบแอปเปิลของเราอีกทีนึงนะคะไปเข้าไมโครเวฟก่อนนะสำหรับแอปเปิลนะคะหลังจากเรานี่เราจัดการแบบเสียบมาเรียบร้อยใช่ไหมเราก็เอามาจุ่มเลยนะคะ ฟืบ อันนี้เราจะโรยเป็นช็อกโกแลตนะคะทุกคน เย้ มันมีหลากหลายแบบมาก อันนี้ก็คือเป็นกล้วยนะคะ น้องกล้วยกับสตรอเบอรี่นะคะ แล้วก็อันนี้นะคะก็เป็นแอปเปิลนะคะ ก็จะมีหลากหลายแบบมาก ทั้งแบบเคลือบนะคะ เป็นเอ่อ candy แบบนี้ แล้วก็โรยด้วยถั่วบ้างอะไรหลากหลายนะคะ ก็มีอันนี้เป็นช็อกโกแลต อันนี้นะคะมดเอาเป็นแอปเปิลนะคะ ไปแช่ช่อง freeze ก่อน แล้วเราก็เอามามาจุ่มช็อกโกแลตอีกทีนึงแล้วก็ไปจุ่มถั่วนะคะ แล้วก็โรยท็อปปิ้งด้านบนแบบนี้นะคะ นี่ เดี๋ยวให้ดูเห็นไหม น่ารักมากก็คือสามารถแบบทำให้น้องๆหนูๆทานได้นะคะ หรือว่าอยากจะชวนเด็กๆหากิจกรรมอะไรทำแบบนี้ก็สามารถทำได้นะคะ วันนี้ก็คือเนี่ยมีแบบนี้ด้วยทุกคนดูสิเราก็เอาไปแบบว่าโรยช็อกโกแลตใช่ไหมเคลือบช็อกโกแลตตรงกลางนะคะ แล้วก็โรยถั่วเข้าไปนะ อยากกินแบบไหนก็ลองทำดูได้เลยนะคะ วันนี้นะคะต้องขอบคุณอันนี้ด้วยเตาแก๊สจาก denpa นะคะ ก็คือเป็นเตาแก๊สสีทองสวยมากทุกคนดูดิสำหรับการใช้งานของเขาเห็นไหมทุกคนว่ามันแยกหัวได้นะคะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลเรื่องของการเปลืองแก๊สเลยนะ เพราะว่านี่เห็นไหมคะเขาจะมีแบบลูกบิดแยกหัวให้นะคะ ถ้าเราจะใช้หัวอินฟราเรดแล้วก็บิดลูกบิดเดียวได้สองอันนี้เราก็ไม่ต้องใช้งาน เพราะว่าเขาแยกจากกันนะคะ เพราะฉะนั้นมันจะประหยัดแก๊สของเราได้ด้วยนะคะ วันนี้ถ้าเกิดว่าใครชอบนะคะ ก็กดไลค์กด subscribe ให้กับแก้มตุ่ยด้วยนะคะ แล้วก็ลองเอาไปลองทำกันดูนะคะ แล้วก็สุขสันต์วันคริสต์มาสนะคะ ไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะคะ สวัสดีค่ะ
ยำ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 